เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณกุ้งครับ คุณกุ้งเล่าว่า กุ้งเป็นคนทำงานกลางคืนต้องกลับห้องดึกๆเป็นประจำ คืนหนึ่ง กุ้งกลับมาที่ห้องตามปกติ ก็เปลี่ยนชุดเตรียมตัวอาบน้ำ นั่งล้างเครื่องสำอางอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งเหมือนทุกวัน แต่วันนี้สายตากุ้งเหลือบมองสะท้อนกระจกไปที่ช่องลมบนผนังด้านหลัง ก็เห็นมีสายตาคู่หนึ่งกำลังแอบมองลอดมาจากห้องเช่าห้องข้างๆ เลยคิดในใจว่าเป็นพวกโรคจิตบ้ากามจะแอบดู แต่ก็ไม่อยากไปยุ่ง เลยทำเป็นไม่เห็น และระมัดระวังตัวก่อนจะเข้าไปอาบน้ำ พอกุ้งอาบน้ำเสร็จออกมาเป่าผมที่โต๊ะเครื่องแป้ง ก็ยังคงเห็นสายตานั้นแอบมองลอดมาอยู่ แต่ด้วยความเหนื่อยล้า กุ้งเลยปิดไฟเข้านอนตามปกติ จนเช้าวันรุ่งขึ้น กุ้งตื่นมาเตรียมตัวออกไปข้างนอก แต่สายตานั้นก็ยังคงมองมาอยู่ ทำให้กุ้งรู้สึกหงุดหงิดใจมาก จนต้องออกไปเคาะประตูห้องข้างๆ แต่เขาก็ไม่ยอมเปิดประตู กุ้งจึงตัดสินใจไปเรียกรปภของตึกมาจัดการ และใช้กุญแจสำรองเปิดห้องนั้นเข้าไป สิ่งที่พบคือ ชายวัยรุ่นผูกคอตายใต้ช่องลม สภาพลิ้นจุกปาก ตัวซีดขาว และสายตาของเขานั้นอยู่ตรงกับช่องลมระหว่างห้องพอดี สายตาที่กุ้งมองเห็นเมื่อคืนนั้น คือสายตาของคนตาย